ทำงานบ้านในภาษาจีนจัวเจ้าวอู่ทำงานบ้านสาตีกวาดพื้น ตา打扫房子ทำความสะอาดบ้านชาช่วงหู่เช็คหน้าต่างชาจัวร์บโต้ 打扫房间，ทำความสะอาดห้อง，整理床铺，จัดห้องนอน，ซ<尘>ีเชินดูดฝุ่น ทั่วตี่ถูพื้นชิ้นสีม้างทําความสะอาดสักโครลสีหวานล้างจาน 洗衣服，洗帕<趴>，晒衣服，打帕<趴>，收衣服，捡帕。 叠衣服，พั熨衣服，รีดผ扔垃圾，ทิ้งข